สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตการใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำยี่ห้อ Matrix WS 115H นะคะ รุ่นเล็กน่ารักมี 1 มอเตอร์ขนาด 15 ลิตร กำลังมอเตอร์ 1,200 วัตต์นะคะ วันนี้เราจะมาดูดบ่อปลากันค่ะ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นำฟิลเตอร์กรองฝุ่นออกเพื่อทำการดูดน้ำนะคะ แรงดูดดีมาก ดูดไวจากน้ำครึ่งบ่อคือหมดไวจริงๆค่ะรุ่นนี้นะ พอน้ำเต็มถังลูกลอยจะลอยไปปิดทางช่องดูด เพื่อไม่ให้น้ำล้นเข้ามอเตอร์นะคะ พอน้ำเต็มถังก็เปิดเทน้ำทิ้งได้เลยค่ะ ได้เกลี้ยงดูดได้หมดน้ำเต็มถังจริงๆค่ะ นี่เลย ต่อไปจะเป็นการดูดน้ำบนพื้นนะคะ จะเป็นการใช้หัวแปรงรีดน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลย เห็นตัวเล็กแต่แรงดูดดีมากๆ เป็นรุ่นใช้งานหนักใช้งานทั้งวัน น้องรุ่นนี้เหมาะกับดูดในบ้านออฟฟิศแม่บ้านใช้งานสะดวกนะคะ ยกง่าย ตัวไม่ใหญ่เกินไปด้วย น้ำหนักแค่ 9 กิโลเท่านั้นนะคะ สังเกตได้เลยพอน้องดูดแล้วหลังดูดจะรู้สึกเลยว่า พื้นแห้งไปเลยเหมือนไม่เคยมีน้ำตรงนี้มาก่อนนะคะ นี่เลย และตัวถังของเรายังเป็นสแตนเลสอย่างหนาอีกด้วยนะคะ ทนทานไม่บุบง่าย ทนต่อการใช้งานมากๆเลยตัวนี้นะคะ เปิดมาแล้วก็คือน้ำเต็มถังนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าน้ำบนพื้นอยู่ไหนหมดอยู่ในนี้จ้า ดูดดีมาก ต่อไปจะเป็นการสาธิตการดูดฝุ่นนะคะ การดูดฝุ่นต้องใส่ฟิลเตอร์ทุกครั้งนะคะ ห้ามลืมเลย ตัวฟิลเตอร์ของเรากรองฝุ่นได้ถึง 5-10 ไมครอนเลยนะคะ ทำจากโพลีเอสเตอร์ มีความละเอียดสูง ป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้ามอเตอร์ ป้องกันมอเตอร์เสียหาย และก็ป้องกันไม่ให้ฝุ่นฟุ้งออกมาจากน้องตัวเครื่องด้วยนะคะ ดูดฝุ่นสามารถใช้หัวแปรงดูดฝุ่นหรือว่าหัวดูดมุ้งลวดก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้งานนะคะ ดูดฝุ่นได้หมดสะอาดรวดเร็ว ตัวถังของเราจะมีโซ่ที่ก้นถังที่สัมผัสกับพื้นเพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตได้อีกด้วยค่ะ อุปกรณ์ของเราสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ ฐานเครื่องทำด้วยพลาสติกเหนียวอย่างดีหนา และแข็งแรงไม่แตกหักง่ายด้วยค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ ดูดได้หมดเลยตามซอกที่เข้าไม่ถึง สามารถใช้หัวมุ้งลวดดูดตามซอกได้เลย อุปกรณ์ของเราจะมีแปรงดูดพื้น แปรงรีดน้ำ สายดูดฝุ่น ยาว 2.5 เมตร หัวดูดซอก หัวดูดสามเหลี่ยม ท่อตรง 2 ท่อน แปรงดูดมุ้งลวด ที่มีให้พร้อมกับตัวเครื่องเลยนะคะ เรามาดูผลลัพธ์หลังจากดูดเสร็จกันเลยนะคะ นี่เลย เปิดออกมาก็จะเจอกับน้องฟิลเตอร์ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยกรองฝุ่นเข้ามอเตอร์เนาะ แล้วก็จะเป็นฝุ่นที่เราดูดมานะ อ